สวัสดีบ่าวไทบ้านผู้สร้างงานศิลป์นะครับ วันนี้มาแกะกล่อง แคนนะครับ ส่งมาจากประเทศไทยนะครับ ตอนนี้อยู่เกาหลีใต้นะครับส่งมาเกาหลีใต้ แคน ช่างเล็กเรณูนครนะครับ แคน F minor เดี๋ยวเรามาแกะกล่องพร้อมกันเลยครับ แพ็คมาอย่าง ดีเติบครับ <laughs> รอนานนะครับเพราะว่าพายุเข้านะครับ พายุเข้าเกาหลีแต่แพ็คปีเขาเจ้าส่งช้านะครับเจ้าบ่ไปรับของ ก็เลยมาช้านะครับ เดี๋ยวผมสิแปะลิงก์ Facebook ติดต่อเพิ่นให้นะครับอยู่ใต้ ช่องนะครับ ผู้ใดอยากสั่งก็ติดต่อเพิ่นได้นะครับ มาแล้ว อันนี้เพิ่นมีสติกเกอร์มาให้นำนะ โฟกัสบ่อันนี้ ชื่อเพิ่นนะครับแล้วก็เบอร์โทรเพิ่นนะครับ เดี๋ยวผมสิขึ้นไว้ให้ใต้ช่องนะครับ มันบ่ค่อยชัดปานใด แคน F sharp minor นะครับ ความหนามันนะครับ มีความหนา สวยมากครับ อันนี้เป็นขี้ผึ้งนะครับ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเอาขี้ผึ้งติดมาให้นะครับ เพราะว่าถ้าเอาขี้สูตรติดมันสิเหนียวนะครับ ต้องปิดสูตรนะครับ สวยงามจริงๆ <laughs> ครับ <coughs> ผมไปแกะมานะครับบ่ฮู้ว่าจักสิถืกหรือบ่ <laughs> กำลังหัดเป่านะครับ แต่บ่ถืกก็ขออภัยแหน่เด้อครับ มือใหม่มือใหม่ครับ เสียงดีขนาดครับแคน สมการรอคอยนะครับ รออยู่บ้านอีกก็มารออยู่เกาหลีอีกนะครับ เพราะว่าพายุเข้านะครับ ไปรษณีย์เขาเจ้าส่งช้านะครับ พายุเข้าช่วงนี้ คุ้มราคาคุ้มเงินอยู่ครับ ลองโทรสั่งเพิ่นเด้อครับ เดี๋ยวผมสิแปะเฟซไว้ให้นะครับ Facebook เพิ่นยุ้มเป้ยไทยแลนด์นะครับ แคนจากเรณูนครนะครับ สุดยอดมาก